สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทอโต้นะคะ วันนี้นะคะออมมีแบรนด์ Isuzu นะคะ มาแนะนำกับคันนี้เลย Isuzu Mu X เครื่อง 1,900 นะคะ เครื่อง 1.9 เลยพี่ ปี 2019 ตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ทอโต้ตั้งขายอยู่เพียง 739,000 บาท ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย กระจังหน้าได้เป็นสี ดำนะคะ ตัดกับโลโก้อีซูซุที่เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมจาก โรงงานเลยนะคะ กระจกพับข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ มือเปิด ได้เป็นโครเมียม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สีดำเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้เลขไมล์100,000 พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงานเลย ได้เป็นแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย ตรงที่พักแขนนะคะ มีที่วางแก้วให้2ช่องแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังให้แบบนี้เลย หากพี่ๆท่านไหนกำลังมองหานะคะ Isuzu Mu X 1.9 อยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย ราคาอยู่ที่ 739,000 บาท หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สามารถสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ ก่อนจากกันนะคะ หนูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ